สาธิตการ ร่วมกันตบร่างกายแบบจีน บางครั้ง3คนบางคน4คน แต่ละจุดที่ตบมีที่หัวที่ตัวที่ก้นแล้วก็ที่เท้า คน 4-5 คนตบคนคนเดียวแล้วก็สลับกันตบ ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ใช้พลังการสะบัดตบ จะช่วยให้ร่างกายอุ่นร้อนเลือดลมไหลเวียนดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงขับถ่ายสะดวก ไม่ต้องหาหมอไม่ต้องเรียนรู้ลึกซึ้ง แต่เป็นกิจกรรมจิตอาสาที่เราสามารถถ่ายทอดซึ่งกันและกันได้ เป็นศาสตร์การแพทย์ทางเลือกของจีนที่ตกทอดมาแต่ โบราณ ดูว่า คนตบเนี่ยแต่ละคนก็จะค่อนข้างผ่อนคลายโดยเฉพาะผู้หญิงคนที่อยู่ตรงหน้า นะก็จะต้อง ยืดหยุ่นไปด้วยอย่าเกร็งจนเกินไปก็จะ เมื่อยล้า ต้องตบอย่างมีความสุขตบสบายๆใช้พลังการสะบัด อันนี้เป็นภาพรวมทั่วไปนะครับ ตบพร้อมๆกันถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องมีเสียงดนตรีประกอบด้วย ผ่อนคลายไปด้วย ยิ้มแย้มไปด้วย ตบครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก 3-5 นาทีก็พอ คนถูกตบก็จะไม่เจ็บมาก คนตบก็จะไม่ปวดเมื่อยมาก ถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้จากประเทศจีนสู่ประเทศไทยโดยตรง จากเดิมแท้ชาวหินฟ้า ผ่อนคลายนะครับเห็นไหมเขาตบเป็นจุดๆบนกลางล่างเท้า4ระดับลงตัวหมดเลย